ทำอย่างไรให้เราปลูกผักขายได้ราคาดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์นะครับ ทำอย่างไรให้เราปลูกผักขายได้ราคาดีครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับอ่า อ่าเชิญรับฟังได้เลยครับอ่าครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วง อ่า เทศกาล รู้สึกว่าจะ กินเจอ่ะ อ่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจครับ อ่า พักนะครับช่วงนี้ อ่าก็รู้สึกว่า ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ แล้วก็ประสบกับช่วงนี้น้ำ น้ำก็ท่วมนะครับ คูณสองเลยครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ปลูกผักที่เป็นที่ลุ่มนะครับ เสียหายนะครับทำให้ปริมาณผัก ออกท้องตลาดค่อนข้างจะน้อยนะครับ ทำให้ผัก ราคาแพงนะครับ วันนี้เราก็จะมา แชร์ให้ท่านผู้ชมอ่า อ่าท่านผู้ชมนะครับว่า ทำยังไงนะครับให้เรา ปลูกผักแล้วเราสามารถที่จะขายได้ราคาดีๆนะครับ ก็คือนะครับ หนึ่งเราต้องมีปฏิทินในใจนะครับ สมมุติว่า อ่าอีกสามเดือน อ่า อีกสามเดือนครับ จะมีการกินเจเราก็ เริ่มปลูกผักตั้งแต่สมมติว่า อ่าช่วงนี้ออกพรรษาเนาะอ่าช่วงนี้ออกพรรษานะครับจะเป็นช่วงเทศกาล กินเจกินผักนะครับ เขาก็จะเริ่มบริโภคผักเยอะ เราก็จะปลูกผัก เริ่มปลูกผักประมาณกรกฎาต้นกรกฎานะครับ คือประมาณอ่าให้ผัก จะออกช่วงเทศกาลพอดีนะครับ ก็คือ ให้ออกก่อนประมาณสัก อ่าห้าวันก็ได้ครับให้ ให้เนี่ยครับอย่างอย่างอย่างถั่วถั่วฝักยาวนะครับอันนี้เราปลูก ก็ประมาณ ช้าไปหน่อยครับ เลยติดลูกช้าไปหน่อยครับไม่ทันเทศกาลกินผักครับ เราก็เลยไม่ทันขายครับออกลูก เล็กไปแล้วนะครับออกลูกเล็ก แสดงว่าเราคำนวณการ ปลูก ช้าไปนะครับ ทำให้ผลผลิต ออกไม่ทันครับนิดเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเริ่มติดดอกแล้วก็ออกลูกเล็กๆแล้วนะครับสำหรับถั่วฝักยาวของเรานะครับ นี่ครับ น่าเสียดายครับเราปลูกไม่ทันออกไม่ทันนะครับนี่ครับ นี่ นี่นะครับถั่วฝักยาวเรานะครับ เราคำนวณพลาดไปอันนี้ ออกลูกอ่า ออกลูกแล้วนะครับ แต่ว่าคงไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่ากินเจไปแล้ว สำหรับการปลูกผัก ให้เราขายได้ราคาดีก็คือนะครับ อ่า ผักทุกอย่างตัวนี้แพงหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ไม่ว่าเป็น ไม่ว่าจะเป็นกะเพราก็ตามนะครับกะเพรากะเพราก็แพงครับ ช่วงนี้ครับน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมกะเพราออก สู่ตลาดน้อยครับ เพราะว่าพื้นที่ปลูกเสียหายครับ หรือว่าไม่ว่าจะ
ถั่วพู
เท่าไหร่ครับ
โลละหกสิบ
ปูโลหกสิบนะครับ ไม่ธรรมดา
ถั่วพู
ถั่วพูนะคูรับ
ถั่วพ
แล้ว <laughs> ถั่วพูนะครับถั่วพูเออนี่เราเจ็บมาแล้วครับ
ลูกอย่างสวย
อ่าแล้วก็ ลูกก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม อ่ะ นี่แหละครับคือการ อ่าเขาเรียกว่า
โล
ทำเกษตรแบบฉลาดครับ ก็คือนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกอะไรนะครับ เราต้องรู้จัก อย่างน้อยวางแผนไว้นะครับ ให้ผลผลิตเรา ออกสู่ช่วงตลาดที่เขาต้องการนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็น ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นผักอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
กล้วย
ดอก ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ ดอกดอกดาวเรืองอย่างเงี้ยครับ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง เช่น ดอกดาวเรืองอย่างเงี้ย เขาใช้เวลาปลูกประมาณสมมติว่าสามเดือนแล้วก็ปลูกก่อนซะนะครับ ช่วงไหนที่ต้องการใช้
ลอยกระทง
ใช้ดอกไม้ก็คือช่วงลอยกระทงนะครับลอยกระทงแล้วก็ปลูกดาวเรืองนะครับ แล้วก็ต้น อ่า ต้นอะไรนะดอกรักใช่ป่ะ ดอก
สาม
ดอกรัก
ดอกไม้สด ๆสวยๆ
เอ่อดอกไม้สดนะครับ ท่านผู้ชมก็เอ่อ สามารถที่จะ อ่านำมาไปใช้ได้นะครับสำหรับการปลูก ผลผลิตทางการเกษตรของเรานะครับ โชคดีนะครับสวนอุลาเกษตรอินทรีย์ระยองของเรานะครับ อยู่สูงนะครับ แต่ก็แต่ก็โดนน้ำท่วมไป หลายหลายจุดนะครับอ่าอันนี้โหระพาโหระพาเราก็ช่วงนี้ก็สามารถที่จะขายได้นะครับ อาจจะไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่เหมือนกวางตุ้งคะน้าพวก เอ่อกาดขาวทั้งหลายครับช่วงอ่าพวกนั้นเขาจะ อ่าเป็นที่นิยมของตลาดในช่วงเทศกาลกินเจกินผักนะครับ เราก็มาแชร์ให้กับท่านผู้ชมนะครับเอ่อ ได้อ่า ได้รับทราบนะว่า สำหรับเกษตรกรอย่างเราๆนะครับ ทำยังไงเราถึงจะขายผลผลิต อ่าผักหรือว่าผลผลิตอย่างอื่นนะครับ ให้ได้ราคาดีนะครับ เราอันดับแรกนะครับ การวางแผนการปลูกนะครับ การปลูก ต้องให้ผักหรือว่าผลผลิตเราออกสู่ช่วงตลาด ที่เขาต้องการนะครับ คือ ถ้าเราไปปลูก ปลูกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จักวางแผนแล้วก็ ไม่สามารถที่จะขาย ผลผลิตได้ตามที่ตลาดต้องการนะครับอย่างเช่น กล้วยอย่างเงี้ยครับ เราก็พยายามตัด ออกไปเป็นวันพระวันอะไรไปนะครับวันพระวันโกนเนี่ยครับจะขายได้จะขายได้ดีครับขายดีนะครับคือ ไม่ใช่ว่าจะได้ราคาซะเลยก็คือจะขายได้ ง่ายนะครับคือช่วงนั้นเขาต้องการ ไปไหว้ไปอะไรนะครับ หรือว่า ผักนะครับผักแล้วก็ ปลูกก่อน ช่วงเทศกาลกินเจหรือว่ากินผักนะครับ อันนั้น เราก็จะขายได้ราคาดีหรือว่า ช่วงนี้ หลายๆอย่างก็ซ้ำเติมนะครับ เทศกาลกินผักก่อนหน้านี้น้ำท่วมครับผักกำลังจะเก็บได้แล้วน้ำก็มาท่วมซะทำให้ผลผลิต ผักออกสู่ตลาดน้อยทำให้ เขาเรียกว่าอุปสงค์อุปทานมัน มัน เอื้อต่อกันนะครับคือความต้องการเยอะ แต่มีของมีน้อยราคาก็ต้องแพงเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าสำหรับเราเราท่านท่านอ่า เกษตรกรหรือว่าชาวสวนชาวไร่นะครับก็ขอให้นำอ่า นำเรื่องอ่า พวกนี้ครับเอาไปใช้สำหรับทำการเกษตร ในอนาคตนะครับขอให้ทุกท่านก็ ทำการเกษตร ตามปฏิทินนะครับก็คือการวางแผน ว่าให้ผลผลิตออกช่วงไหน ตลาดเขาต้องการยังไงนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาแนะนำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ การปลูกผักหรือปลูกสิ่งของให้ขายได้ราคาดีนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกด ไลค์นะครับกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ตุ้ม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 ให้หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ